ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ ก็วันเสาร์ที่สิบห้าของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับแรมสามค่ำเดือนสามปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราทั้งนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไร แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรารวมถึงในด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเราก็จะไม่ได้โชคไม่ได้ลาภเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะใส่เสื้อผ้าหรือว่า จะออกจากบ้านให้ท่านมีสีเขียวติดไปบ้าง จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีก็ในช่วงของหกโมงเช้าไปถึงแปดโมงเช้าถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเอาเลข สี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่ติดไว้บ้างจะมีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรอย่าเพิ่งลงทุนจะเป็นการดีสำหรับเฉพาะวันนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนวันนี้ท่านจะขาดทุนท่านจะทำอะไรจะไม่ได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่าน ในเรื่องของการลงทุนวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์อย่าเพิ่งลงทุนจะเป็นการดีการเงินการทองวันนี้ จะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนสายๆแต่พอถึงตอนบ่ายๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายอีกเช่นเดียวกันท่านอาจจะอยากได้โน่นอยากได้นี่สิ่งของที่ไม่จำเป็นก็อย่าไปจ่ายหรือว่าอย่าอย่าไปอยากได้เพราะฉะนั้นในท่านประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงของวันนี้คนรักคนใกล้ในช่วงของวันนี้จะมีการแง่งอนหรือว่าพูดนิดพูดหน่อยก็จะมีการไม่เข้าใจกับเราคอยจ้องจับผิดในช่วงของวันนี้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านท่านออกจากบ้านวันนี้นุ่งผ้าใส่ผ้าให้มีสีน้ำตาลติดไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในช่วงของสามโมงเช้าถึงสี่โมงเช้า และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้มีเลขสามหกหรือว่าหกสามจะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขาย ถ้าว่าท่านจะค้าขายอะไรในช่วงวันนี้จะดีจะขายทางหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์ท่านจะขายดิบขายดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหมุนเวียนท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ คนรักคนใกล้เอาอกเอาใจดีทำอะไรให้การปรึกษาหารือในเรื่องของการงานในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคล สำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านใส่เสื้อผ้ามีสีเหลืองติดไปบ้าง จะนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านในวันนี้ฤกษ์ผานาที ฤกษ์ที่ดีในช่วงของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็คือในช่วงของวันในของเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีของท่านในวันนี้และเลขที่เป็นมงคลกับตัวของท่านนั่นก็คือ เลขเก้ากับเลขห้า เก้าห้าหรือว่าห้าเก้า จะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีงานเร่งด่วนเข้ามาหาท่านท่านก็ทำได้ในช่วงของวันนี้การเงินการทองถือว่าดีจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ แต่ท่านต้องระวังการจ่ายไว้บ้างในช่วงของตอนเย็นๆในเรื่องของคนรักคนใกล้อาจจะมีการถกเถียงกันได้ในเรื่องของการงานในวันนี้อาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในท่านระวังไว้จะมีการทะเลาะเกิดขึ้นในช่วงของตอนเย็นๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันในท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในช่วงของ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาและเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดเกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้นั่นก็คือเลขสามเจ็ดหรือเลขเจ็ดสามให้ท่านลองเสี่ยงโชคเลี่ยงเสี่ยงลาภดูได้ จะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ในเรื่องของการงานในวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวก็จะมีงานเข้ามาบ่อยครั้งท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในวันนี้การเงินการทองถือว่ามีเงินหมุนเวียน ก็ถือว่ามีรายรับกับรายจ่ายสลับกันอยู่ในวันนี้บางทีก็จ่ายมากบางทีก็รับมากเพราะฉะนั้นในท่าน ประหยัดไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใกล้ วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยจะมีการแง่งอนเพราะฉะนั้นในท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านเสี่ยง ออกจากบ้าน ให้มีสีเหลืองติดไว้บ้างจะเป็นการดีจะมีโชคมีลาภและเลขที่เป็นมงคลสำหรับในช่วงของวันนี้ก็คือเลขห้าสี่สี่ห้า ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ในยามที่ดีฤกษ์ที่ดีก็ช่วงของสิบห้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้เรามาดูในด้านของการงานของท่านบ้างว่าเป็นอย่างไรการงานนั้นเหมาะกับการค้าขาย ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสจะเหมาะกับการค้าขายอย่างมากถ้าหากว่าท่านจะขายอะไรในวันนี้จะมีผลดีจะมีกำไรกำไรที่งดงาม ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีคนมาขอหยิบขอยืมให้ท่านระวังไว้บ้างถ้าหากว่าท่านให้ไปแล้วก็อาจจะไม่ได้คืนให้ท่านเตรียมทำใจไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็มีการจู้จี้หงุดหงิดบนโน่นบนนี่ทำให้ตัวเรานั้นต้องคิดมากเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของอารมณ์มิฉะนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปลงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีนั่นก็คือในช่วงของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั่นก็คือหกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ฤกษ์และเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านก็คือเลขหกสองสองหกให้ท่านมีติดไว้บ้าง จะเป็นการดีในเรื่องของการงานวันนี้การงานท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีงานเร่งด่วนแต่ท่านก็ทำได้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ดีจะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิด อยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างว่าเป็นอย่างไรท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม สีครีมสีฟันบุหรี่นี่สองสีนี่จะเป็นสีที่ดีถ้าหากว่าท่านใส่เสื้อผ้านุ่งผ้าไปเหนือไปใต้ในวันนี้มีสีครีม ติดไปบ้างจะมีโชคมีลาภและเวลาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั่นก็คือในช่วงของแปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่าน และเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลขสามกับเลขหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสามให้ท่านติดไว้บ้างจะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องของการงานวันนี้เรามาดูซิว่าการงานเป็นอย่างไรถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมให้ท่านระวังอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ในเรื่องของการงานในท่านระวังไว้อย่าใจร้อนจะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีคนมาพูดจาหลอกลวง ให้ท่านได้เสียเงินเสียทองให้ท่านระมัดระวังไว้การคบคนอีกเช่นเดียวกันในวันนี้อาจจะไม่จริงจังอะไรกับเรา จะทำให้ตัวเรานั้นเสียเงินเสียทองได้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงวันนี้ก็ถือว่าดีพูดจาดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองและการงานก็ให้ความร่วมมือดีในเรื่องของคนรักของเราในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี